สวัสดีครับ Ep2 นะครับ เห็นบ่อข้างๆเนาะ เห็นธรรมชาติสวยๆงามๆ เอามาฝากนะครับ นี่นี่เป็นบ่อที่สอง แต่มีบ่อด้านในอีกนะครับ เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากกันนะครับ นี่เป็นบ่อกุ้งชาวบ้านนะครับ ลมพัดเย็นๆ บรรยากาศข้างทาง ต้นหญ้าสีเขียว มาฝากมาแบ่งปันกันนะครับ ช่วยดัน ช่วยเปิดการมองเห็น ช่วยส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สู้ๆครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ สู้กันไปครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ